ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีนำทีมตำรวจจราจรและตำรวจจิตอาสาแจกหมวกนิรภัยให้ประชาชน รณรงค์ขับขี่ปลอดภัย ปฏิบัติตามกฎจราจร วันที่ 14 เมษายน 2568 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา ที่บริเวณสองแควริมน้ำหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกสุรยุทธ์เมฆมังกร ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี แจกหมวกกันน็อกให้กับประชาชน โครงการกิจกรรมจิตอาสาจราจร รณรงค์การขับขี่ปลอดภัย สวมหมวกนิรภัยเพื่อลดอุบัติเหตุจราจรทางบก ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2568 พร้อมพันตำรวจโทโชคชัยไทยเจริญ รองผู้กำกับการจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี พันตำรวจโทเพชรยุทธแสงแก้ว สารวัตรธุรการสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี พันตำรวจตรีเมธีบัวซ้อน สารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี ร้อยตำรวจเอกทศพลมีทรัพย์มาก รองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร ข้าราชการตำรวจจิตอาสาสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี พันตำรวจเอกสุรยุทธ์เมฆมังกร ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี ได้ประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้ประชาชนสวมหมวกนิรภัย ขณะขับขี่รถตลอดการเดินทางเพื่อความปลอดภัย ทั้งผู้ขับและผู้ซ้อน และเป็นการปฏิบัติตามกฎจราจรอีกด้วย